วันนี้มันก็วันที่เท่าไหร่ฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันนะแต่มันก็ถือว่าผ่านมาหลายปีแล้วแหละตอนที่เราออกไปร่วมปล้นร่วมรบด้วยกัน
เฮ้ยเพื่อนฉันก็รู้สึกว่าตังค์เนี่ยตอนเนี้ยตังค์ฉันไม่ค่อยจะมีเลยว่ะแต่เจ็ดสิบยังแจ๋วนะเว้ย
เจ็ดสิบยังแจ๋ว
นมฉันก็ยานปานนี้
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะพอเวลาฉันเห็นคนอื่นแบบหนุ่มๆออกไปปล้นธนาคารฉันก็มักจะนึกถึงตัวเองหรือว่าพวกเราสมัยเปียดนะฉันว่าถ้าเราจะออกปล้นกันตอนนี้มันก็ยังไม่สายไปนะ
ตอนนี้
ใช่เหมือนกัน
ฉันว่าเธอควรไปเข้าคลินิกนะไปตัดนมของเธอที่มันเหี่ยวๆนั่นนะ
ใช่ตอนนี้
แต่ฉันว่ามันก็น่าจะไม่สายไปนะถ้าเราจะไปออกปล้นด้วยกันนะทุกคนเอาไหมล่ะเงินฉันไม่ค่อยมีด้วยละสิ
อีดอก แรงฉันจะตดฉันยังไม่มีเลยใจฉันไม่ปล้น
ฉะนั้นน่ะเราเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปแต่งตัวกันนะทุกคน
งั้นก็แยกย้ายนะโอเคแต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจนะว่าฉันจะใส่ชุดสูทเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่พวกเราเคยออกปล้นร่วมกันได้หรือเปล่านะ
คน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงข้างหน้าว่ะเพื่อนฉันว่าฉันได้ยินเสียงข้างหน้านะ
ไม่เป็นไรเพื่อน บุกเลย
ไม่มีการยิงกัน
น่าจะมีคนตามมาที่หลัง
ขอนี้ก่อน เออ ทุกคนพร้อมแล้วไปทุกคนธนาคารปล้นเลยธนาคารปล้นเลย
ไปค่ะเรา
คาร์บอยยังไม่มา
เลยนะคะ ดิฉัน ไปค่ะพี่
กระเป๋าเต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้วมาก่อนได้ปะ
ไอ้เล็กคนมา
ถ้าว่าพวกเราพร้อมแล้วนะออก
เฮ้ยคนมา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 
กบดันกบดันกบดัน มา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 
มาคนมาเพื่อนมีคนมาเพื่อนมีคนมามีคนมา
สองคนเลยสองสองคนเลยสองคนเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลยอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวอย่าเกรงกลัวอย่าเกรงกลัว ข้าหัวข้าหัวเยอะจัดข้าหัวเยอะจัด
ได้ค่ะ
ตายวะ
ตุยปะ
ข้าไม่ได้อะไรเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ควรพร้อมนะ งั้นแยกย้ายกันกบดานนะ
เดี๋ยวกูเฮ้ยข้างหน้ามี โอ้ช่วยกูหน่อย
มันอยู่ไหนมันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่อยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยกระโดดอยู่ตัวขาวๆเนี่ย มึงก็ยิงดิมึงลงมายิงเดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอย่ายิงข้าอย่ายิงข้าทุกคนทุกคนทุกคน
นี่อยู่ข้างล่างเฮ้ยมึงมึงลงไปเดี๋ยวกูไปทนายเพื่อน
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเอามันเอามันเอามัน เมื่อกี้ข้าโดนมาเล่นตรงนี้แหละทุกคนบุกเลยบุกเลยบุกเลยอย่าเกรงกลัวอย่าเกรงกลัว พวกเราแก๊งสามชาเราเอามาได้อยู่แล้ว
นี่เอ้ยเจ็บหนึ่งตัวโอ้มันเจ็บหนึ่งตัวแล้วมันเจ็บหนึ่งตัวมันเจ็บหนึ่งตัว
ข้างหลังมาข้างหลังมาทุกคน
ตอนนั้นน่ะฉันน่ะน้ำหนักแค่สี่สิบห้าเองตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้วไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า
โอ้ย
ฉันก็ขอให้เธอใส่ได้แล้วกันนะ
แก่เอ้ย
ว่าแต่แว่นตาเธอสวยดีนี่เธอเตรียมจากไหนแล้วนั่นนะ
อ๋อหลานสาวฉันให้มานะ
ขโมย
โอเคโอเคงั้น
หลาน
ขโมย
ทุกคนแยกย้ายเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ตอนกลางคืนนะเราค่อยออกปล้นกันคืนนี้เลยย้อนวันวาน
สาวฉันให้มาของขวัญวันเกิด อือหือโคตรหวานเลย
ทุกคน พร้อมกันหรือเปล่าเขาว่าพวกเราควรเริ่มกันได้แล้วนะฉันรู้นะว่าวันวานพวกเราเคยออกปล้นกันอยู่นะแต่ตอนนี้เราเป็นคนแก่แล้วเราก็ไม่ได้เฟียสไม่ได้มีแรงแต่สิ่งที่ข้าอยากจะฝากไว้ทุกคนก็คืออย่าทิ้งกันแล้วกันนะทุกคน ไปเมืองกันเลย
เย็นเนี่ย
มีการปล้นกันอยู่ด้วยข้าว่าข้าไม่พร้อมสู้กับรุ่นลูกนะ
กูละ
ปีไอ้เล็กไอ้เหี้ยกูจะปล้น
ประเด็นทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนงานใหญ่แล้วงานใหญ่แล้ว รีบเลยคนอื่นคนอื่นกำลังมา ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าอย่าเพิ่งหวงตังค์ฉันรู้ว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
กูก็อยากกินตังค์
ม้าสุดที่รักของฉันไปไหนเนี่ยฉันโดนขโมยมา ว้า
มามันก่อนยิงมามันก่อนเพื่อน มามันก่อนนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
ก็
คนวัยเจ็ดสิบจะมาสู้กับคนเด็กๆอย่างนี้ได้นะ ทุกคนไปกันเถอะ
จะบอกแล้วไงล่ะเจ็ดสิบยังแจ๋วนะเพื่อน
สิบ
เราแก่ว้ายฉันตกเหวช่วยด้วย
เงินถูกปล้นไปหมดแล้วแย่จริง ทุกคนฉันว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวตำรวจน่าจะต้องมาแน่ๆเลย ฉันว่าพวกเราควรไปหาที่กบดานก่อนไหม ใครมาแล้วนั่นนะ
จะเจอคนแล้วเหรอ
เอามันเลยเอามัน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 เลยเพื่อน แกเป็นตำรวจแกแกแกอย่าทำเจ๋ง
ระวังนะระวังโดนมันโดนมันลากเข้าไปในสอนอนะเว้ยจะโดนจะโดนเข้าคุกนะ
ฉันไม่เคยกลัวซะหน่อย ไหนๆชีวิตวัยแก่ของฉันก็จะตายอยู่แล้ว
มึงฟันกูทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ยเข้าร้านค้าขโมยขโมยขโมยนี่กันเนี่ยเนี่ยไอ้ปล้น
ขโมยตังค์
ขโมย
ปล้นปล้นละ
ขโมยตังค์
เออ
กระเป๋าตังค์ฉันเต็มด้วยดิสิประเด็น
มึงดูดิเหี้ยเล็กมันทำอย่างเงี้ยโอ้มึงยิงมันดิ แม่งกูรำคาญแล้วนะเว้ย
เธอนะเธอนะ สามสิบปีเปลี่ยนมาเธอก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เบสเบสเบสฉันว่าฉันว่าเราเจอคนเบส สายตาฉันก็ไม่ค่อยดีแล้วสิ
ก็จะเจอคนเปิดแถวนี้นะ แล้วมันจะยิงกูด้วยซ้ำ
แกรู้ไหมว่าฉันลูกใครฉันลูกกษัตริย์นะ
ฉันโดนฉันโดนฉันโดน ฉันโดนจับฉันโดนจับ
ตาย
กู ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตายซะอีแก่
ไหนอยู่ไหน
ตายซะอีแก่งำเหงือก
โอ้
ฉันโดนฉันโดนฉันเกือบตาย โอ้ขอบคุณเนยมากเลยนะ
มานะเพื่อน
ฉันเกือบตายเนี่ยฉันว่าพวกเราควรหนีไปกบดานนะ
เพื่อนฉันว่ารถรถไฟไฟ
รถไฟจะมาเหรอฉันว่าเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟหนีไปเลยดีกว่าไหม
มาแล้ว โอขึ้นมาโอขึ้นมาเร็ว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 เดี๋ยวไอ้ไอ้เจ๊นี่มันแค่โอขึ้นมาขึ้นหลังกูมา โอขึ้นหลังหมากูมาดิกูบอกให้ขึ้นหลังหมาเดี๋ยวมึงตาย
ไปเลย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 
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเฮ้ยคือมันจะยิงมันยิง
สามสิบปีเปลี่ยนไปเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง หนีหนีหนีฉันจะตายฉันจะตายซอกแซกซอกแซกซอกแซก
มันยิงกู
หรือมามาได้แล้ว
ไอ้โยมึงมึงขึ้นมาหมากูกระโดดได้
ฉัน ไล่ล่าแกจนกว่าแก
ขึ้นมาเร็วเร็ว
เรามันสองตัว
หนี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 ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ
มึงจะไปหลอกไปหลอก
ไอ้โยมึงลง
มึงจะไปไหน
รีบมารีบมารีบมา
ตายมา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 ตายขึ้นรถไฟแล้วโอ้ขึ้นรถไฟขึ้นรถ
เธอนะเธอนะ
ไฟมา
ขึ้นรถไฟขึ้นมาขึ้นมาชั้นด่วนเลย
เธอแม่ง
เอาคลิป
รีบขึ้นรถไฟรีบขึ้นรถไฟด่วน
ขึ้นรถไฟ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  ไปขโมยของ
มาดีดีมานี่เร็วมาดีดีเราเร็ว
ฉันเกือบตกรถไฟเนี่ยฉันไม่มีไดนาไมต์โอ้แย่จริง
วะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันขอปล้นขอปล้นขบวนหลังก่อน
เสียใจด้วยนะคะอีแก่
เธอนะเธอนะ
มีมีกูมีได้ไหมโอ
ฉันว่าเธอควรเปลี่ยนแปลงบ้างนะเธอช่วยมาระเบิดตรงนี้หน่อยสิฉันไม่ได้ปล้นอะไรเลยน่ะ
กูไม่เปลี่ยนค่ะพอดี
โอเคฉันขึ้นได้แล้ว เธออยู่ไหนนะโอ้โอ้นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกัน โอ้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  ฉันจะตายฉันจะตาย โอ้โอ้โอ้นั่นนายหรือเปล่านั่นนายหรือเปล่าเบส
ได้แล้วใครยิงกูวะโอ้โอ้โอ้